เรื่องนี้นะคะเป็นการแยกตัวประกอบโดยวิธีการแตกตัวกลางหาคู่เพื่อดึงตัวร่วมนะที่มีชุดเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มาดูเลยค่ะว่ามันวิธีทำทำยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เช่นนักเรียนต้องมารู้จักทักษะนี้ก่อน ถ้าครูบอกว่า สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถเขียนในรูปแบบการบวกลบกันได้ยังไงได้บ้างนะ อย่าง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยครูสามารถเขียนว่า ห้า เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ ได้ไหม ได้นะคะได้นะถ้า สิบ เอ็กซ์ เนี่ยครูก็สามารถเขียนได้ว่า แปด เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ไหม ได้นะคะ หรือ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยครูจะสามารถเขียนได้ว่า ลบ ขอโทษ สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สอง เอ็กซ์ ได้ไหม ได้นะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเขียนว่าลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวก สิบสอง ก็ได้เหมือนกัน เออมี x ด้วยค่ะ อ่า ได้เหมือนกันนะคะ เพราะนั้นตัวเลขเนี่ยที่เราเห็นเป็น สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ อะไรเงี้ย หรืออะไร x ก็ตาม เราสามารถเขียนแตกแยกออกไปได้ในรูปแบบต่างๆก็ได้นะคะ เช่นในรูปเครื่องหมายเหมือนกันนะ บวกเหมือนกันหรือลบ หรืออันนึงเป็นบวกอันหนึ่งเป็นลบเนี่ยก็แยกไปเพื่อความเหมาะสมในการแก้ปัญหานะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ตัวอย่างที่เราจะทำในวันนี้นะเป็นการฝึกนักเรียนให้รู้จักการแยกตัวประกอบ หรือการจัดกลุ่มจัดกลุ่มนะคะ หรือการแตกกลุ่มแตกบางอย่างเพื่อที่จะหาอะไรอีกส่วนหนึ่งนะคะ อีกบางอย่างนั่นเอง พูดแล้วก็ลิ้นพันกันไปดูต่อนะคะ มาดูเลยดูตัวอย่างอันนี้ก่อน อันนี้คือสิ่งที่เรียนไปแล้วนะ ถ้ามองดีๆเนี่ยเราสามารถจับกลุ่มได้ใช่ไหมจับกลุ่มดึงตัวร่วมได้นะคะ ตอนนี้ครูจับคู่แรกเลยนะ เป็น x กำลังสอง อันนี้เป็นการทบทวนก่อนนะคะ อันนี้ครูจับคู่นี้นะคะ สาม เอ็กซ์ บวกหก ไว้ด้วยกัน อ่า ตรงนี้เป็นบวกเครื่องหมายข้างในก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เอาดึงตัวร่วมได้เลยนะ ตัวประกอบร่วมมีอะไรเป็นตัวร่วมตรงนี้ก็คือ x ไงใช่ไหมก็จะได้ x บวกสอง และอันนี้ก็จะเป็นดึงสามออกมานะคะ วงเล็บนี้ดึงสามออก ดึงสามก็จะเหลือ x บวกสามอะไรได้หก สาม สองเป็นหก เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่ามีก้อนตรงนี้เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันให้เขียนรอไว้ก่อนเป็น x บวกบวกสอง นะคะ แล้วเปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือเหลืออะไรมั่งเหลือ x บวกอะไรคะ เหลือ x บวกสามนะคะ อันนี้คือการแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ไปดูข้อสองกันดีกว่าค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะ เป็นการจับคู่ดึงตัวร่วม อันนี้ก็มีจับคู่ดึงตัวร่วมดูซิว่าได้หรือไม่ <coughs> อ่า จับคู่ ถ้าจับคู่แล้วดึงจับคู่หน้ากับคู่หน้าแล้วดึงจับคู่หลังแล้วดึงดูแล้วไม่น่าจะช่วยอะไรได้ จับตัวกลางแล้วตัวหลังดึงก็ยังลำบากอยู่ ทำไงดี ข้อนี้ อ่ะทีนี้มันอีกวิธีหนึ่งเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่ครูบอกไปแล้วมันคือเราสามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้นี่มันคือ y กับ เก้า y ใช่ไหมอ่าครูจะเขียนใหม่อย่างนี้ได้ไหม เป็นตอนนี้ครูไม่เขียน y เดียวแต่ครูเขียนว่า สอง y ซึ่งครูจะเอาจาก เก้า y มาหนึ่งตัวมารวมตรงนี้กลายเป็น สอง y นะเขียนในรูป สอง y เก้า ตัวนี้แจกมา y มาตัวหนึ่งแสดงว่ามันจะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ แปด y จัดใหม่ปรับใหม่ไม่งั้นจับคู่แล้วดึงตัวร่วมไม่ได้ก็จัดใหม่ได้นะคะอ่าบวก สิบหก เราก็ลอกมา สิบหก แบบนี้อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จก็จับกลุ่มได้ไหม จับแบบนี้ได้ไหมคะครูใส่วงเล็บเลยได้ไหม ใส่ได้นะเพราะตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายข้างในนี้ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะก็ได้เหมือนเดิม <coughs> ทีนี้ทำต่อค่ะดึงตัวร่วมออกมาเลยอะไรเป็นตัวร่วมคะ y ไงเปิดวงเล็บเลยรอ <coughs> เหลือ y หนึ่งตัวบวกกับอะไรคะบวกกับสองทีนี้ดึงอะไรออกมาอีกจากแปดกับสิบหกก็ดึงแปดออกมานั่นแหละนะคะจะเหลือ y ดึงแปดออกจากสิบหก แปดอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหกเห็นไหมคะมันก็จะเกิดก้อน y บวกสองที่เหมือนกันเพราะนั้นตัวที่เหมือนกันก็คือ y บวกสองเปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือก็คือ y บวกอะไรนั่นเอง y บวกแปดนะคะแบบนี้อันนี้เราฝึกมาแล้วตั้งแต่ <coughs> ตอนที่แล้วนะคะเอาละนี้เราก็จะได้สองก้อนคูณกันแบบนี้ต่อไปเรามาดูข้อสามนะคะข้อสามก็ยังคงมีสี่ตัวให้เราเลือกอยู่ดูซิมันจะมันจะแจกกันไปแจกกันมาได้ไหมหรือว่าคู่นี้ก็อันนี้ก็ใช้ได้แล้วใส่วงเล็บได้เลยดูแล้วก็น่าจะได้แล้วแหละนะดูแล้วได้ก็ <coughs> นักเรียนก็จับคู่เลยค่ะครูจับคู่เลยนะคะ x กำลังสองบวก สี่ x นะคะแบบนี้ครูจับเลยคู่หน้าจับคู่ด้วยกันต่อไปคู่หลังนะเครื่องหมายลบด้วยนะเครื่องหมายลบแล้วก็ ห้า x ตรงนี้ครูจะเปลี่ยนเป็นบวกนะคะเพราะข้างหน้านี้เป็นเครื่องหมายลบหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายที่อยู่ในวงเล็บก็จะต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าในนี้เขายังไม่ได้จับกลุ่มพอเราจับเราต้องดึงเราต้องใส่วงเล็บแล้วข้างหน้าเป็นลบนะคะเอาทีนี้ดึงตัวร่วมออกมาก็คือ x ใช่ไหม x ดึงออกมาหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวบวกกับสี่ สี่ไม่ได้ดึงนะคะดึงอะไรออกมาจากก้อนหลังนี้ก็คือดึงห้าออกมาเห็นไหมห้าหารห้ากับยี่สิบได้ลงตัวก็จะเหลือ x บวกห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบอ้าวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นก้อนที่เป็นไงกันละเหมือนกันแล้วเพราะนั้นเหมือนกันแล้วก็เขียนไว้เลยนะเขียนแบบนี้เลยแล้วเปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือเหลือ x กับอะไรเหลือ x กับลบห้าใช่ไหมก็ x ลบห้าใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยข้อนี้นะคือคือข้อสามเสร็จแล้วมาดูข้อสี่กันอ่ะก่อนที่จะละข้อสี่ไปมาดูอะไรหน่อยบางอย่าง <coughs> เอาปรากฏว่าข้อสี่มีสามพจน์อย่างนี้แต่อันนี้มีสี่พจน์เราก็จับคู่ได้สบายมีคู่ให้จับใช่ไหมแต่อันนี้ดึงตัวร่วมทั้งหมดก็ไม่ได้จับคู่ก็ไม่ได้ทำอย่างไรล่ะนะเราก็ทำอย่างที่เราเข้าใจนั่นแหละเพราะตัวนี้ครูเคยบอกแล้วว่าเหมือนกับ สิบ เอ สิบ เอ็กซ์ เนี่ย สิบ เอ็กซ์ ก็แยกเป็นต่างๆได้เพราะนั้นเราลองซิว่าไอ้สองตัวนี้จะแยกเป็นกี่ A ได้บ้างเช่น สิบ เอ กับ สอง เอ มันก็ได้ สิบสอง เอ เหมือนกันแต่มันช่วยอะไรในการดึงตัวร่วมเหล่านี้ได้ไหมนะถ้าดูแล้วน่าจะเป็นอะไรดี อ่า สาม เอ กับ เก้า เอ ได้ไหม อ่ะครูเห็นเก้าอยู่ในยี่สิบเจ็ดแล้วก็เห็นสามอยู่ด้วยเพราะนั้นเอาใหม่ครูก็จะใส่ว่าครูจะจับ a a กำลังสองบวก อ่าเปลี่ยนเป็น สาม เอ บวก เก้า เอ อ่ะแล้วก็บวกยี่สิบเจ็ดได้ไหม แบบนี้นะคะ ทำไมดูแล้วน่าจะดึงตัวร่วมตรงนี้ได้ดึงดึงออกมาดึงเก้าออกจากยี่สิบเจ็ดได้ก็จะเหลือสามพอดีเนี่ยครูมองเห็นแล้วว่าเป็นอย่างนี้ก็เลยพอแยกสองตัวนี้นะแยกตัวนี้ออกเป็นสองตัวนี้นะสองตัวนี้แล้วเราก็จะได้จับคู่ได้อย่างมีความสุขนะคะอย่าง a กำลังสองบวกอะไร สาม เอ อย่างเงี้ยเราก็จับคู่นี้แล้วอันนี้เป็นบวกใช่ไหม เก้า เอ บวกกับยี่สิบเจ็ดนะเห็นไหมมันก็จะสามารถดึงใครออกมาได้แล้วเนี่ยดึง a ออกมาได้เพราะมันเป็นตัวร่วมนะคะเพราะนั้นดึง a ออกมาหนึ่งก็เหลือหนึ่งดึง a ออกก็จะเหลือสามใส่ไว้อย่างนี้นะคะบวกอันนี้ดึงเก้าออกมาได้เลยนะเพราะครูเห็นแล้วเก้าอยู่ในยี่สิบเจ็ดก็จะเหลือ a ดึงเก้าออกมาเหลือ a บวกกับเก้าอะไรได้ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมเราก็จะได้ก้อนเหมือนอีกแล้วพอได้ก้อนเหมือนเราก็ดึงก้อนเหมือนไปไว้ข้างหน้าคือ a บวก a บวกสามเปิดวงเล็บเลย a บวกอะไรเลย a บวกเก้านั่นเอง เสร็จเรียบร้อยอันนี้เก้านะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแบบนี้ นะอะดูตัวอย่างต่อไปในที่นี้เราจัดรูปตรงนี้นะคะได้ฝึกจัดรูปคุณครูก็ทำมาหลายตัวอย่างอยู่นะคะจะเห็นไหมว่า x กำลังสองบวก สิบเจ็ด x ลบสิบ หกสิบแน่นะมาดูกันสิว่ามันจะจับคู่ดึงตัวร่วมได้ไหมเราก็ต้องแตกตัวกลางสิใช่ไหมเอ๊ะแตกเป็นอะไรดีสิบเจ็ด อะไรบวกกันได้สิบเจ็ดบ้างมีตั้งหลายตัวนะแต่ที่มันจะต้องมีตัวมีหกสิบเข้าไปร่วมมันน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นอะไรดี ที่มันสามารถดึงได้ อ่า เอ้ยกำลังสอง อืม เอายี่สิบเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบอะไรได้หกยี่สิบสามเป็นหกสิบใช่ไหม อ่าเราก็ แยกเป็นยี่สิบได้ไหมบวกยี่สิบนะ อ่าบวกยี่สิบ x ลบเท่าไหร่ดี ลบ สาม x ใช่ไหมมันก็ได้ สิบเจ็ด x ไหม มันได้บวก สิบเจ็ด x ไหม เออ แล้วก็ลบเท่าไหร่หกสิบอันนี้ลอกลงมาลอกมาใส่ เอาละครูมองเห็นแล้วว่าถ้าครูดึงสามออกมันจะเหลือยี่สิบมันจะเท่ากับตัวนี้พอดี อ่าบางคน บางคนอาจจะแยกได้อย่างอื่นอีกนะไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะต่อไปครูก็จะจับคู่แล้ว x กำลังสองบวก ยี่สิบ x นะไว้ด้วยกันลบวงเล็บ สาม x ลบ หกสิบอ่า อันนี้เครื่องหมายหน้าวงเล็บเป็นลบใช่ไหมอันนี้เป็นจากลบเราก็เปลี่ยนเป็นอะไรซะเปลี่ยนเป็นบวกนะแบบนี้นะเปลี่ยนเป็นบวกซะเอาละเราก็มาดึงตัวร่วมแต่ละวงเล็บเร็วอันไหนเป็นตัวร่วม x ไงนะดึง x ออกมาหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวบวกกับยี่สิบอ้าวเลขเยอะจังอ่าดึงสามออกซิสามดึงได้นะสามดึงออกก็เหลือ x สามอะไรได้หกสิบก็สามคูณยี่สิบก็ได้หกสิบใช่ไหมเห็นไหมก้อนเหมือนแล้วนะดีใจด้วยนะก็เราดึงก้อนเหมือนได้เลยนะบวกยี่สิบแล้วก็เปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือนะก็จะได้ว่า x ลบอะไรเอ่ย x ลบสามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เท่านี้นะคะนักเรียนก็ไปฝึกฝึกแยกตัวนี้ก็ต้องนั่งคิดหน่อยนะคิดหน่อยเอ๊ะว่ามันจะจับแล้วยังไงได้นะอืมค่ะก็ดู ข้อหกอีกข้อหนึ่งแล้วกัน นะดูข้อหกนะมันมีข้อเจ็ดด้วยแต่ว่าดูแค่ข้อหกพออย่าไปเยอะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ถูกนะอันนี้น่าจะเป็น A ครูขอเปลี่ยนเป็น A เลยนะ เอาละต่อ อ่าทำไงดี เออที่มันจะดึงกันได้สามสิบเก้า เนี่ยดึงออกดึงจากสามสิบเก้าออกไปเนี่ยดึงตัวร่วมแล้วมันต้องอยู่ต้องแยกแตกสิบหกด้วยเป็นอะไร A กับอะไร A ดี <coughs> อะไรหารสามสิบเก้าได้นะ สิบ สิบสามได้ไหม สิบสามอะไรได้สามสิบเก้าสิบสามอันนี้แยกเป็นสิบสามกับอะไรได้สิบสามกับสามสิบสาม สามครั้งเป็นสามเก้าไหมโอ้ได้นี่นา อ่างั้นแสดงว่าครูสามารถเขียนได้ว่า a กำลังสองบวก สามอันนี้ครูเปลี่ยนเป็น a นะ สาม a บวก สิบสาม a แล้วบวกสามสิบเก้าโอ้ดูดีเห็นไหมครูแยกตัวนี้เป็นสองตัวนี้นะเปลี่ยน นี่นะคะอ่ะทีนี้จับคู่จับคู่เลยค่ะ a กำลังสองบวก สาม a เห็นอนาคตแล้วจับคู่อย่างมีความสุขเลยนะคะก็จะได้ สิบสาม a บวก สามสิบเก้า แบบนี้ เราก็จะดึงตัวร่วมคือ a ออกมาเห็นเห็น a เป็นตัวร่วมนะ a ข้างหน้ามีสองตัวเหลือหนึ่งตัวบวกด้วยดึงไปหนึ่งตัวเหลือแต่สาม อ่ะบวกต่อด้วยดึงสิบสามออกมาแล้วก็เปิดวงเล็บเหลือ a สิบสามคูณสามก็ได้สามสิบเก้าใช่ไหมสิบสามหารสามสิบเก้าได้สามโอ้ยได้ก้อนเหมือนแล้วเมื่อได้ก้อนเหมือนแล้วสบายมากเลยดึงก้อนเหมือนออกมาเลย a บวกสามคูณเป็นก้อนเหมือนแล้วเรียกชุดเหมือนนะคะชุดเหมือนเปิดวงเล็บรอเลยเป็น a บวกสิบสามแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะเอาละน่าจะพอทำได้นะคะนะประมาณแบบนี้ ค่ะ